ที่เอาไปแล้วรีบนะแม่นะใครที่เอาไปแล้วรีบแกะนะคะ ที่ราคาบอกเลยนะคะ ร้านเราไม่รับเคลมดิบนะคะ ร้านเราไม่รับเคลมดิบนะคะ ที่ราคาแล้วเรา
ที่สำคัญข้างกล่องเรามีบอกด้วยเนาะว่าวิธีการ
ใช่เอาแม่เอากล่องให้หน่อยพวกเอากล่องให้แม่หน่อยฮะ
ใช่ ขอกล่องเลยค่ะขอกล่องเปล่า
ขอกล่องหน่อยค่ะของเปล่าค่ะ
ข้างกล่องเราจะมีวิธีการแบบว่ารอทุเรียนสุกกี่วันอะไรยังไงวิธีการแกะการเปิดนะคะ
ไลฟ์สดถึงกี่โมงเดี๋ยวหนูจะไลฟ์เปิดฟีดไปก่อนค่ะยังไม่สามารถจำกัดได้เลยเอากล่องแบบนี้เอา
เอามาเลยเอามาเลยครับ เนี่ยนะคะคุณผู้ชมค่ะเราจะมีวิธีการดูทุเรียนนะคะอยู่ข้างกล่องแบบนี้ใครที่ได้ของเราไปนะคะศึกษาตรงนี้ให้เรียบร้อยนะคะวิธีการดูทุเรียนของเราว่าเป็นยังไงนะคะดมกงดมกลิ่นให้เรียบร้อยเจาะนงเจาะดูเนื้อว่าแข็งว่านุ่มนะคะเราสามารถดูได้ข้างกล่องเลย
กล่องแบบนู้นเอาแบบนู้นมันมา และช่องทางนะคะถ้าสินค้ามีปัญหานะแม่นะจะมีช่องทางนะคะ บ้านเขียวนะคะที่ราคาในการบอกสินค้าที่มีปัญหาขึ้นหนูไม่กล้าโชว์นะคะเดี๋ยวช่องปิวนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสามารถติดต่อได้ที่กล่องได้เลยนะคะกล่องมีอยู่แล้วนะคะที่ราคาสามารถสแกนเข้าไปได้เลยนะคะใครที่อยากได้ลูก100
คอนแทค
บาทส่วนลูกละ100 บาทเนี่ยไม่มีค่าจัดส่งไม่มีบวกเพิ่มใดๆทั้งนั้นนะคะเพราะระบบ TikTok นะคะ เขาจัดส่งให้ฟรีอยู่แล้วนะคะใครอยากได้นะแม่นะ ใครอยากได้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัวกดเลยนะคะที่ราคา
กล่องยังสวยขอบคุณมากค่ะ
ใช่ค่ะนะคะ
กล่อง luxury ขอบคุณค่ะ
บางคนถามว่าเอ้าเห็นคนอื่นเขาก็เอาไปไล่ขายนู่นนี่นั่นที่ราคาอย่างที่หนูบอกว่าหนูเป็นชาวสวนหนูต้องฟริกและคัดนิดนึงนะคะ
ใช่
ถ้าเราเอาของที่ไม่มีคุณภาพมาขายเราก็จะโดนโจมตีแบบหนักหน่วงนะคะที่ราคาและที่สำคัญหนูจะไม่ได้จัดส่งฟรีให้ลูกค้าด้วยถ้าหนูเอาของที่ไม่มีคุณภาพมาขายนะคะ โอเคนะคะ
มีคู่เดียวเหรอวะอันเนี้ยขออีกได้ป่ะ
มีก็ใส่ข้างเดียวก็พอไม่จะใส่สองข้างนะ
มันดูแบบ
ปั่นไปเก็บกาแฟเอ้าไปเก็บกาแฟ
ดูสิ
เอาถุงมือมาอีกคู่หนึ่งหน่อยนะคะใครที่ดักสวัสดีทั้ง140ท่านนะคะใครที่เข้ามาแล้วนะคะพิมพ์ชื่อพร้อมราคา100 บาทขึ้นมาเลยค่ะ
ใครรอลูกละ100พิมพ์ชื่อพร้อมราคา100มาเลยค่ะคุณผู้ชมขา
ใครที่ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ กินยันกล่องค่ะแม่เลิศ
คุณเมาพิมพ์มาเลยค่ะพิมพ์ชื่อพร้อมราคา
วันแรก เชื่อไหมเดี๋ยวหนูจะเล่าอะไรฟัง
ว่ามา
แหมตั้งใจฟังเนาะนะคะ แรกๆนะคะในการไลฟ์สดของหนูปีแรกนะคะ หนูไลฟ์สดมีคนดูอยู่50คน เปิดไลฟ์วันแรกนะมีคนดู50คนนะพ่อเนาะ มีคนดู50คนอันนี้ไม่ได้จกตาเลยนะ50คนนั่งไลฟ์แบบมาราธอนมากอันนี้เปิดไลฟ์ขึ้นมามีคนดู140คนถือว่าดีใจมากนะคะที่ราคาเพราะว่าเราไม่ได้ขึ้นไลฟ์เลยและที่สำคัญเปิดขึ้นมาปุ๊บโดนปิดกั้นเลยจ้ะการมองเห็นนะคะที่ราคานะคะเดี๋ยวเรานะคะที่ราคาจะไลฟ์ขายให้ใครที่อยากได้นะคะที่ราคาลูกละ100 บาทหนูมีให้ลูกละนะคะมีทั้งนกจิบนะคะหลงและแปลนะคะที่ราคาแล้วก็หมอนทอง
หมอนทอง
ใครอยากได้นะคะเดี๋ยวเตรียมตัว F นะแม่นะเดี๋ยวเตรียมตัว F นะคะที่ราคา อันนี้คือนกหยิบแม่น่าจะอยากกินนกหยิบมาเนี่ย
แต่อันนี้ยังไม่สุกแต่ถึงบ้านคุณผู้ชมมาสุกแน่นอนใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะใครอยากได้นกหยิบบ้างคะมีใครอยากได้นกหยิบราคาจึ้งๆบ้างคะใครอยากได้เดี๋ยวหนูจะขึ้นให้นะคะเดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้หน่อยค่ะขึ้นตะกร้านกหยิบให้หน่อยนะ เดี๋ยวลองขึ้นตะกร้านกหยิบก่อน แป๊บนึงเหรอ สักครู่นะคะ
สวัสดีคุณลูกค้าทุกคนด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากขอจงขอใจนะคะฝากคอมเมนต์คนละหนึ่งคอมเมนต์ก็ได้นะคะดันฟีดให้เราด้วยค่ะขอคนละแชร์ขอหัวจงหัวใจนะคะเปิดการมองเห็นให้กับช่องทุเรียนบ้านฉันด้วยนะคะรวมไปถึงใครอยากได้ลูกละ100พิมพ์ชื่อและราคามาค่ะเดี๋ยวพี่ออยเปิดตะกร้าให้แบบเลิศๆเอาสำหรับพันแรกไปก่อนก็คือพันนกหลีกค่ะ
นกหยิบ
นกหยิบค่ะ
นกหลิก
<laughs> เลิ
ว่า
ศนะคะ
นกหลิกก็มา เปลี่ยนสายพันธุ์ให้เรียบร้อยนะคะ
หลายคนบอกทำไมรอนานจังหมอนทองร้านเราทำไมนานนานคนอื่นขายกันไปหมดแล้วอันนี้เราไม่ว่าไม่กันนะคะเราอยากขายของที่ดีที่สุดให้กับคุณลูกค้าทุกคนเพราะว่าทุเรียนบ้านฉันเป็น ช่องที่ขายทุเรียนดีมาโดยตลอดนะคะในปีที่แล้วเราสร้างชื่อเสียงมาอย่างดีงามเพราะฉะนั้นปีนี้เราอยากให้ทุกคนได้เป๊ะจริงๆได้หมอนทองเลิศจริงๆแล้วก็เก๋จริงๆอีกประมาณไม่เกิน2
นกหลิกแล้วนะ
อาทิตย์นะออยเนาะ
ไม่เกิน2 อาทิตย์ค่ะ
เลิศจริงหมอนทองจะแบบว่าฉ่ำ
ยังไม่บวกเลย ต้องรอครึ่งชั่วโมงอ่ะคุยไปก่อน
ๆหรอ
อันนี้คือแบบออร์แกนิกเลยตอนเนี้ย
เลิศ
อันนี้คือออร์แกนิกรอสักครู่นะคะเดี๋ยวมันจะเปิดการมองเห็นให้นะคะรอสักครู่ค่ะ
ดีจริงค่ะร้านนี้ขอบคุณสำหรับรีวิวค่ะใครเคยทานมาแล้วนะคะใครเคยเป็นลูกค้าเก่าเรานะคะ
ขอบคุณค่ะ
<coughs> ช่วยกันการันตีทุกการันตีโดยการคอมเมนต์เข้ามาค่ะ
ต้องบอกว่านะคะช่วยแม่ช่วยพี่เพชรกดด้วยนะคะหาเงินไปซื้อเด็กเอ็นค่ะ
นะคะ <laughs> เลิศ
นะคะมานี่ไม่ใช่อะไรนะคะมาหาเงินไปซื้อเด็กเอ็นเลยค่ะ
ใช่ค่ะ ขอความปังนะคะใครเคยกินใครอยากได้ลูกละ100พิมพ์ชื่อพร้อมราคามาค่ะ
นะคะ เตรียมตัวค่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นนกจิบให้ลูกค้าก่อน
ปีที่แล้วก็ซื้อค่ะอร่อยจริง
อุ้ยขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะที่รักขาหนูมีอันนี้มาให้ด้วยนะ
นะคะ
หนูมีนะคะหลงลับแลนะคะหลงลับแลนะคะที่ราคามันไซส์ลูกไม่ใหญ่นะหลงลับแลจะเป็นไซส์นี้นะคะที่ราคาเป็นทุเรียนลูกกลมๆนะคะที่ราคาไซส์ขนาดกินนะคะที่ราคา
มีประมาณกี่ภูคะเนี่ยหนึ่งเขานับยังไงคะคุณออยสอนวิธีนะคะ
อันไหน
1 2 3 4อย่างนี้อย่างลูกนี้มี4ภูถูกไหมคะ
ใช่ค่ะอันนี้มี
นับตามนี้ใช่ไหมคะหนึ่ง
5 นับจากด้านบนนะคะนับจากด้านบนนะคะที่ราคาเนี่ยเห็นปะมันจะมีเป็นร่องดำๆร่องดำๆของมันอยู่เห็นไหมถ้าให้นับเป็นดาวเนี่ยแฉกดาวเนี่ย1
อ๋อ โอเค
2 3 4 5นะคะที่ราคาใครที่อยากได้หลงลับแลนะคะที่ราคามีแค่30ลูก
โอเค 30 ลูกเท่านั้นสำหรับหลงลับแลนะคะถึงบ้านคุณอีก 2-3 วันกินได้เลยค่ะ
ขึ้นหลงลับแลค่ะ ขึ้นหลงลับแลให้คุณลูกค้าก่อนเลยนะคะใครอยากกดนะหนูบอกเลยนะคะมีน้อยนะคะที่ราคามีน้อยนะสินค้ามีน้อยนกหยิบมีแค่19ลูกอ่ะเดี๋ยวหมอนทองจะตบท้ายนะคะใครรอหมอนทองก็รอนะคะเนี่ยค่ะจากราคานะคะ399 บาทใครจะกดได้เลยค่ะ จากราคา399 บาทนะคะที่ราคาจากราคา399 บาทนะคะใครจะกดได้เลยค่ะเดี๋ยวฉีกเนื้อให้ดูแม่ในเข่งนั้นน่ะในเข่งนั้นน่ะ นะคะในเข่งนั้นน่ะเห็นไหมใครจะกดได้เลยนะคะนี่แมนบอ
มัน
หมอนหลงลับแลอยู่ใส่หือบอแมนอันหมอนทอง
อันนี้ป่ะ อันนี้ป่ะ นี่
มันมีอยู่ลูกนึงอ่ะ ในเข่งป้าดูให้หน่อย เดี๋ยวหนูฉีกให้ดูนะคะที่ราคาหลงลับแลเป็นยังไงนะคะที่ราคา เป็นลูกเล็กๆอ่ะ แหละ นี่นะคะที่ราคาหลงลับแลแบบนี้สุกแล้วนะแม่นะอันนี้คือสุกแล้วเดี๋ยวแกะให้ดูนะคะ
เดี๋ยวแกะให้ดูเลยนะคะสำหรับหลงลับแลเราได้มาทั้งหมด36ลูกนะคุณผู้ชมค่ะกดที่ตะกร้าได้เลยจาก300บาทใครกดได้เท่าไหร่แชร์กันด้วยนะคะ
399บาท
ใครกดชำระเงินได้เท่าไหร่แชร์กันได้ค่ะราคาเรารวมส่งแล้วนะคะใช่ไหมคะคุณออย
ใช่ค่ะ
ร้านทุเรียนบ้านฉันขายทุเรียนราคารวมส่งแล้วนะคะ
ส่งฟรี ส่ง
ส่งฟรีนะคะไม่ต้องซีเรียสเรื่องค่าส่งนะคะกดได้เท่าไหร่แชร์บอกเราด้วยค่ะ หลงลับแลนะคะอันนี้คือพันหลงลับแลนะเราได้มาทั้งหมด36ตะกร้านะคะกดได้เท่าไหร่เอาไปเลยค่ะจาก300บาทเหลือเท่าไหร่กดได้เลยค่ะ เดี๋ยวตอนนี้พี่ออยเราจะผ่าให้ดูนะคะว่าเนื้อหลงลับแลเป็นยังไงค่ะหนูกดได้350ค่ะเลิศค่ะ
แกให้หน่อย ใครกดได้350บ้างคะ
ใครได้แหละ ใช่
มีใคร300 กดได้อุ้ย
โอ้ลดไปเกือบ 50บาทรวมส่งฟรีอีกใช่
ลดไปเกือบ 50เลยเหรอ อุ้ยทำไมกด
แถมยังได้ส่งฟรีอีกนะคะ
กล่องขึ้น อะไรนะกล่องขึ้น
ใครจะกดได้เลยนะคะกดได้350บาทเหรอเปิดได้เปิดไปทางปะ เปิดปลายทางให้แล้วนะคะใครอยากได้นะคะที่ราคากดไปที่ตะกร้าแล้วกดสั่งซื้อได้เลยได้275 70 บาทโอ้โหแม่ใครจะกดกดเลยค่ะนะคะใครจะกดกดได้เลยนะคะที่ราคาจากราคา399บาทนะคะใครกดได้350ใครกดได้250ถือว่าคุ้มมากจัดส่งฟรีมีปลายทางนะคะภาคเหนือภาคอีสานจัดส่ง
ปังมากค่ะแม่
2-3 วันนะคะที่ราคากรุงเทพมหานคร 1-2 วันเท่านั้นภาคใต้ 2-3 วันเลยจ้า
จ้าเอาง่ายๆนะคะภาคเหนือกับภาคใต้ใช้เวลานานหน่อยประมาณวันถึง2วันนะคะแต่ถ้าภาคกลางปริมณฑล1วันถึง 2 วันเท่านั้นค่ะ
แล้วไม่ให้คนเขาบอกเป็นบอก
เราจะส่งทุกวันนะคะสำหรับทุเรียนบ้านฉันนะคะทุกคนค่ะ กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะตอนนี้เป็นพันนกลับแลนะคะ
ลงนับแล้ว ล่าสุดรวมพันแล้ว
คุณว่า เรื่องราวดีๆเวอร์นะคะ300 บาทใครกดได้เท่าไหร่แชร์บอกกันด้วยนะคุณผู้ชมขาถึงบ้านแล้วกินให้อร่อยกินให้ฉ่ำๆไปเลยค่ะจากร้านเรานะทุเรียนบ้านฉันฝากรีวิวที่จริงใจด้วยนะคะก่อนอื่นเราจริงใจโดยการไม่ใส่ฟิลเตอร์เลยให้ทุกคนได้เห็นเนื้อทุเรียนแบบชัดๆแบบเป๊ะๆว่าทุเรียนเราสีอะไรถึงบ้านคุณแล้วจะกลายเป็นสีอะไรนะคะส่งลับแลมาแล้วหนึ่ง
หลงลับแลหลงลับแล
นะคะ หลงลับแลค่ะหลงลับแลนะคุณผู้ชมขาแกล้งไปกันนะคะมันมีมีมนะคะหลงลับแลค่ะดูไปขำไปเปลี่ยนชื่อให้ทุกพันเลิศใครกดเท่าไหร่แชร์ลิงก์กันมาค่ะใครกดได้เท่าไหร่แชร์กันมาด้วยนะคุณผู้ชมขา หลงลับแลอันนี้ฉันก็ไม่เคยกินเหมือนกันพันนี้นะคะ
หลงลับแลนะคะที่ราคาใครจะกดกดได้เลยจ้า ไปแล้วกินลูกอ่ะ
ดูเนื้อได้เลยค่ะ อุ้ยหอมมาก
แม่ชอบกินแน่เลยอ่ะแกะกินดูอ่ะแม่กินก่อน
ขอโชว์นะ
แม่น่าจะชอบอ่ะ
เละเพชรชอบกินเละ
อันนี้มันตั้งแต่สุกตั้งแต่เมื่อคืนแล้วก็หยิบออกไปเป็นภูเลยแม่
ภาพลักษณ์มันดีมันเป็น ยอด
<laughs> แม่นี่พันนี้โคตรแพงเขาขายกันโลละ400
รออะไรอ่ะ
<laughs> อร่อยไหม
อุ้ยรออะไรอะคะ
ที่รักค่ะตอนนี้นะคะที่รักขาใครจะกดได้เลยของมีน้อยนะคะที่รักขาของมีน้อยจ้า
ครั้งแรกในชีวิตเลยนะที่กินพันธุ์เนี้ย ครั้งแรกในชีวิตเลยอ่ะอร่อยอ่ะหลงลับแลอ่ะ
อ่ะเอาลง แซ่บปะ
ขออีกอ่ะอีกนิดนึงไม่ได้เดี๋ยวไปล้างมือแป๊บนึงนะคะอุ้ยอร่อยมากเลยอ่ะ
<laughs> ได้ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งก้อนแกะคันเนี่ยพี่เพชรนั่นเนี่ย หลงลับแลเนี่ย หลงลับแลอร่อยมากนะคะสำหรับคนที่ชอบนะคะที่นะคะรสชาตินะคะมันกลิ่นจะไม่แรงมากนะคะที่นะคะเนื้อจะเยอะนะคะที่นะคะแต่ว่าเปลือกจะนิดนึงนะคะเพราะว่าด้วยสายพันธุ์ของเขาเป็นสายพันธุ์พวกเบญจพรรณนะคะที่นะคะเพราะฉะนั้นนะคะจะไวต่อการสุกนี่แกนะเพราะฉะนั้นจะไวต่อการสุกแต่ถ้าส่วนเป็นนกจิบนะคะที่นะคะนกจิบนะคะเปลือกจะ ไม่หนามากนะคะที่นะคะไม่หนาเลยแหละนะคะปกตินะคะที่นะคะเนื้อเยอะเม็ดลีบนะคะเนื้อจะละมุนลิ้นนะคะที่ราคาไม่หวานโดดนะคะที่สำคัญนะคะที่ราคาอร่อยนะคะที่ราคาใครอยากได้นะคะที่ราคาเดี๋ยวหนูจะขึ้นตะกร้าให้นะคะสวัสดีทั้ง156ท่านนะคะสวัสดีค่ะ บีแบตจะหมดอะ
หลงลับแลเลิศ นะคะ
เครื่องเขา ใครอยากได้นะคะที่ราคา เอาตะกร้าลง
ไม่พี่เอาตะกร้าลง
อ่ะเอาเครื่องนี้ไปชาร์จ ทุเรียนจันทร์ตอนนี้นะคะที่ราคาหนูบอกเลยนะคะที่ราคาพ่อค้าแย่งกันเหมือนแมงเม่านะคะที่ราคา
ใช่ ตอนนี้เราหาของให้ลูกค้ากันแบบสุดฤทธิ์สุดพลังวันนี้เราหาได้มานะคะนิดๆหน่อยๆแต่ว่าเราหาแบบคุณภาพเป๊ะจริงก็เลยเอามาเปิดให้ทุกคนนะคะเป็นการเปิดตะกร้าเปิดปฐมทัศน์ของปีนี้ของบ้านเราทุเรียนบ้านฉันนะคุณผู้ชมขาเมื่อกี้แอบชิมไปแล้วนิดนึงฉ่ำมากตะกร้าของหลงลับแลค่ะ
เมื่อกี้ตะกร้าหลงลับแลนะแม่นะใครเมื่อกี้หนูตะกร้าลงนะคะที่ราคาเดี๋ยวหนูขอจะคุยก่อนนะคะที่ราคาขอเมาส์มอยก่อนส่วนลูกละ100 บาทหนูมีให้50 ลูกใครจะกด2 ลูก3 ลูก4 ลูกแล้วแต่ท่านนะคะหนูให้กดเลยนะแม่เนาะและที่สำคัญนะคะที่ราคาพี่เพชรน่าจะเดี๋ยวจะเมาอีกนิดนึงจะเมาทุเรียนพร้อมเพราะว่าเขากินคู่กับนะคะที่ราคา
ได้เลย เลิศ ไม่ควรกินเลิกกินก่อนใช่ปะเดี๋ยวมันจะไม่ดีใช่ปะ
ไม่แต่ถ้าแม่กินไอ้คู่กับแอลกอฮอล์ไม่ได้
โอเค
กินกับไอ้นั่นนะปกติกินได้ หว
วางไว้โชว์
ี หวี
ก่อนอะไรหอมมาก
แสบไปยาย
หลงลับแลค่ะ
ไป search ดูได้เลยนะคะ ที่ราคากิโลหนึ่ง400-500นะคะ400-500นะคะ ที่ราคา
พันเนี้ยหรอ
ไปคำนวณดูได้ว่านะคะ ลูกหนึ่งตกลูกโลเท่าไหร่นะคะ ที่ราคาที่เราเอามาขายให้แต่เรามีแค่36ลูกนะคะ ใครอยากได้หลงลับแลแม่กินโชว์หน่อยค่ะ
กินไปแล้วค่ะ
ตะกร้าหายแม่ที่รักเปิดตะกร้าให้ลูกค้าหน่อยค่ะ กินโชว์ไปหนึ่งแมตช์ค่ะแม่
หลงลับแลค่ะ
อ่ะ หลงลับแลนะคะ นี่ แกะบนเลยบอก
ยัง ก็เลยอยากไปดึง
อุ้ย
เปิดตังค์ยัง
มันหอมอ่ะ
ให้คนอื่นชิมบ้างสิเดี๋ยวหาว่าแม่จกตาออยกินบ้างลองดู
หนูกินไอ้นี่ไป
เอาเหรอ
ก็ให้แม่กินไปเลย
รสว่ะ
เปิดตังค์ยัง
แซ่บปะ
แซ่บ
พันนี่น่ะ เขาขายกันรถ400-500ยาย แล้วเอามาขายลูกเท่าไหร่นะ ลูก399บางคนกดได้นะคะ350บางคนกดได้270บางคนกดได้ 300ใครจะกดกล่องกดได้เลยนะคะ
มีกล่องนะ
ที่ราคากดนะคะ ที่ราคากดกล่องได้นะคะ ที่ราคากดกล่องจะได้แล้วนะพ่อนะได้เหรียญเนาะได้เหรียญปะ
แล้วส่งใจส้มให้เรา
ใช่แล้วส่งใจส้มไปแล้วนะคะ ที่ราคาใครอยากได้นะคะ ที่ราคากดไปที่ตะกร้าแล้วกดสั่งซื้อได้เลยนะแม่นะ
บอกก่อนนะว่าไอ้ตะกร้า100อ่ะมันจะได้เฉพาะคนที่กดหัวใจส้มเท่านั้น
หนูบอกก่อนนะคะใครที่อยากได้ตะกร้าลูกละ100 บาทจะต้องกดหัวใจส้มเท่านั้นหมดแล้วว่าตะกร้าลงแล้ว
หลงลับแลเลิศกดเลยค่ะเหลืออยู่30กว่าลูกค่ะ
เหลือกี่ลูกแล้วคะ เหลือถึง10ไหม แม่กูกินเวอร์
อร่อยเวอร์ อร่อยเวอร์หลงลับแลไปล้างมืออีกรอบไม่ต้องปอกมายั่วแล้วนะคะ
เดี๋ยวอันเนี้ย เราต้องพูดแล้วเพราะว่าเราจะขึ้นตะกร้าก่อนไม่ได้เพราะว่า
สุกจ้ะ
กำลัง
แกะมา
เปิดปีกอยู่ กำลังเปิดปีกนะ
หนูกินไม่ได้หนูกินไอ้นี่อยู่ กิน L L L อยู่
ไม่ทันจ้าแป๊บนึงเราเปิด
สักครู่นะคะเดี๋ยวหนูเปิดให้รอบสุดท้ายนะคะเดี๋ยวหนูจะอธิบายก่อนบอกก่อนนะแม่นะหลงลับเลนะคะไป search ดูได้กิโลละ400-500แล้วแม่มาดูที่ตะกร้าหนูนะใครกดได้จากราคา399กดได้เท่าไหร่จัดส่งฟรีเอาไปเลยค่ะนะคะมีแค่36ลูกตอนนี้ไปแล้วนะคะ20กว่าลูกน่าจะเหลือ10กว่าลูกใครจะกดกดได้ที่ตะกร้าเลยจ้า
ลาบปากมากนะคะคุณผู้ชมค่ะอร่อยมากหลงลับแลค่ะอร่อยจริง confirm
รีวิวรสชาติหน่อย
รีวิวรสชาติหน่อยค่ะแม่เป็นไง
ก็สำหรับแม่มันก็คือหวานและแม่ชอบกินนุ่มๆอยู่แล้วด้วยมันก็เลยฉ่ำแล้วราคาปกติมันแรงมากเราเห็นเมื่อวานเนาะ400กว่าบางเจ้า400 กว่า
ใช่ 450 ใช่ค่ะ บอกเลยนะไปเฟ้นหาแล้วเขาในสวนนั้นคือมันมีแค่ต้นเดียวเนอะกิบ2ต้นหลงลับแลคือเวลามันเป็นอ่ะด้วยความที่มันเป็นสายพันธุ์ที่สุกเร็วนะคะที่ราคามัน่จะออกก่อนหมอนทอง
ใช แนะนำกินเลยเลิศ
ใช่ค่ะ ด้วยความที่มันเป็นสายพันธุ์หมอนทองนะคะที่ราคาไอ้หมอนสายพันธุ์เบญจพรรณนะคะที่ราคามันจะสุกเร็วแล้วต้นหนึ่งเนี่ยมันจะสุกพร้อมกันหมดเพราะฉะนั้นเนี่ย36 ลูกนี่แค่ต้นเดียวนะคะใครอยากได้นะคะที่ราคาเดี๋ยวกดที่ตะกร้าได้เลยนะหมดยัง กดที่ตะกร้ายัง
ไม่เขาปิดตะกร้าแล้วเพราะว่า รอก่อนรอก่อนมันยังไม่ถึงครึ่งชั่วโมง
ใครอยากได้นะคะที่ราคาหนูมีเก็บเหรียญให้ด้วยเก็บเหรียญอยู่ฝั่งไหนฝั่งนี้ปะ
ใช่
ใครอยากเก็บเหรียญพี่เห็นกล่องมา กล่องสมบัติไหมคะ ใครเห็นกล่องสมบัติไหม
โอ้ได้กินทุเรียนอร่อยแล้วยังได้ของขวัญด้วยหรอเลิศ
ใช่ค่ะคุณไปเก็บเหรียญได้เลยแต่นะคะก่อนจะเก็บเหรียญต้องกดหัวใจส้มส่งให้ทุเรียนบ้านฉันก่อนนะคะที่ราคา
ขอใจส้มคนละดวงให้กับร้านเรานะคะเปิดหน้าร้านให้เรานิดนึงค่ะเรากลับมาแล้วนะคะทุเรียนบ้านฉันคุณผู้ชมขาปีนี้ผนึกกำลังกับดิฉันด้วยนะคะ ตัวแม่นักชิมทุเรียนอันดับหนึ่งนะคะกับแม่ค้าอันดับหนึ่งนะคะมาผนึกกำลังกันนะคะ รอเลยค่ะขอใจส้มคนละดวง <laughs> เลย
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยดูสี นี่คือนกหยิบ
จริง
นกหยิบราคาแรงแม่กิโลละ500-600
หรอ แต่ออยกล้าเอามาขายแสดงว่ามันเลิศจริง
ไม่มันมีอยู่แค่นั้น
เอามันอยู่แค่นั้นได้มาเท่าไหร่ได้มาเยอะไหม
<laughs> ได้มา 10เท่าไหร่นะ10 19 ลูกมันมีอยู่แค่นี้นะคะใครอยากได้บ้างคะมีใครอยากได้นกหยิบดูเนื้อนะแม่นะ
ใครอยากได้พิมพ์คำว่าอยากได้ขึ้นมาค่ะนกหยิบค่ะมีส่วนร่วมกับเรานิดนึงค่ะ
ดูเนื้อนะเม็ดนิดเดียวนะคะมีใครอยากได้นกหยิบไหมคะมีแค่19 ลูกนะคะ มีใครอยากได้นกหยิบไหมนะคะ
โอ้พอมันไปถึงลูกค้ามันจะสุกพอดีเลยเนาะ
ใช่แม่ดูสีมันดิน่ากินปะล่ะ กำลังแสบหรอ
กรอบนอกนุ่มในนะคะสำหรับนกหยิบนะคุณผู้ชมขาไปถึงคุณลูกค้านี่ได้กินอร่อยพอดีเลยค่ะแบบฉ่ำๆ
ใช่ค่ะ มันปิดการมองเห็นปะ
มันปิดแต่ว่าเราต้องไลฟ์ให้เกินครึ่งชั่วโมงก่อน
อันนี้กี่นาทีละ
มันปิดตั้งแต่แรกแล้วลูก
มันปิดตั้งแต่แรก
แต่นี่คือคนดูขนาดนี้คือสุดแล้วอ่ะ
แต่ว่าเราต้องไลฟ์ก่อนให้มันเกิดการมองเห็น
สุดยอดแล้วนะคนดูขนาดนี้อ่ะ
เพราะว่าเป็นแบบนี้แหละทุกปีของทุเรียนบ้านฉันสุดท้ายก็ขึ้นของเรา
แซ่บปะ
น้องแพรรี่สวัสดีคุณแพรรี่สวัสดีนะคะเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวขึ้นตะกร้าให้เดี๋ยวเราขอเปิดฟีดนิดนึงสัก 30
หมูมาก
26 นาทีแล้ว
นาทีค่ะ ไม่เอาแม่ไม่ชอบกินกรอบๆแม่ชอบกินเละๆกินไป2 อันแล้ว
30 นาทีนี้มันต้องลงแล้วขึ้นใหม่ใช่ไหมพี่
ไม่ต้องลงมันปิดมันก็คือปิด
ใช่
แล้วขึ้นอ่ะ
ก็ต้องไลฟ์ไปตลอดจนกว่าเราจะรอเวลาที่มันปลดให้เรา
ก็ไปขึ้น
แต่การทำ30 นาทีเนี่ยถูกต้องแล้วก็คือเปิดฟีดก่อนแอปเดี๋ยวพอมัน40 นาทีเราจะไปไลฟ์ช่องอื่นก็แล้วแต่
ใช่
เหมือนเราได้เปิดช่องนี้ไปแล้วแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มันจะส่งข้อความมาเอง
เดี๋ยวเราไป ไลฟ์ช่องเบี้ยว
ไปเปลี่ยนชื่อเบี้ยเป็นช่องทุเรียนอะไรไปเลย
ช่องพี่เพชรก็ได้
ช่อง X ก็ได้
ช่องเอกก็ได้
ทุเรียนบ้านฉันนะเพราะว่าช่องนั้นมันไม่ได้ปิดฟีด
ใช่แล้วก็เปิดฟีดใหม่ เปิดฟีดอีก30 นาที
ไม่ขายไปก่อนขายไปก่อน ลองคุยไปก่อน เมาไปก่อน แม่อย่าดื่มแอลนะ
กี่ สวัสดีทุกคนนะคะแม่
อยากได้กรอบนอกนุ่มใน
เนี่ยค่ะกดนกหยิบไปได้เลยค่ะ
ลูกจีเน่สวัสดีค่ะกดนกหยิบไปได้เลยลูกตอนนี้มีตะกร้าขึ้นให้หรือเปล่าเอ่ย
ขึ้นให้หมดเลย
หลงลับแลนกหยิบนะคะตอนนี้นะคะใครอยากได้ตะกร้าไหนกดที่ตะกร้าเดี๋ยวเราขึ้นตะกร้าให้ตอนนี้กดจะขึ้นตะกร้าให้เลยค่ะสวัสดี170คนตรงนี้ด้วยนะคะขอใจส้มเปิดการมองเห็นกับช่องเราด้วยค่ะสวัสดีคุณทุกคนทุกคนเลยนะคะช่องพี่เพชรเลยค่ะถ้าช่องนี้เปิดแล้วใช่ค่ะน้องพลอยเนี่ยน้องพลอยเขาเป็นเจ้าแม่ TikTok มันโดนเตือนนะพี่พลอยแต่เราต้องรอ
ใช่ค่ะ
ใช่
โดนเตือนไปเปิดปุ๊บโดนเลยเพราะว่าเราไม่ได้
นกหยิบเนื้อเป็นแบบไหนคะคุณออย
โอ้ยนกหยิบนี่ไงแม่ยกขึ้น นกหยิบนะคะที่ราคาเนื้อเยอะเม็ดนิดเดียวนะคะที่ราคาเนื้อเยอะเม็ดนิดเดียวแม่
โจ้แม่ก็ไม่เคยกินพันนี้นะลูกหลงลับแลนกหยิบแม่เพิ่งกินวันนี้วันแรกแล้วเมื่อกี้แม่กินอันนั้นไปหลงลับแลโอ้อีดอกอร่อยมากอันนี้นะคะคือนกหยิบค่ะแบบที่พี่ออยถือเลยจะไปถึงบ้านเราก็อีกประมาณ2วันก็จะสุกพอดีกินได้เลยนะคะ
อร่อยมาก นกหยิบอันนี้คือบีขึ้นหลงลับแลอยู่นะขึ้นนกหยิบให้ก่อน
ลบอีกน้ำหนักเท่าไหร่
ตอนนี้ตะกร้าเราขึ้นแล้วนะคะเลือกกดเอาได้เลยตามใจชอบนะคะคุณผู้ชมขาอยากลองทานพันธุ์ไหนลองดูก่อนค่ะส่วนหมอนทองเดี๋ยวรอเรานะคะรอก่อนแป๊บหนึ่งค่ะส่วนใครอยากได้ลูกละ100เราได้มาไม่เยอะนะคะพิมพ์ชื่อพร้อมเลข100มาค่ะ
นกหยิบนะคะ เรามีน้ำ นะคะ นกหยิบนะคะที่ราคาตะกร้านี้มีแค่5ลูกนะคะที่ราคาตะกร้านี้มีแค่5ลูกนะคะนกหยิบใครจะกดได้เลยเนื้อแบบนี้นะคะ แบบเหลืองทองแบบนี้เลยค่ะที่ราคาเม็ดนิดเดียวนี่คือเม็ดนี่มันคือยังไม่เหี่ยวนะคะเพราะอะไรรู้ไหมเพิ่งตัดมาเมื่อวานนะคะที่ราคาเพิ่งตัดไม่ใช่เมื่อวานสิเมื่อเช้านะคะที่ราคาเม็ดยังไม่เหี่ยวเลยนะแม่นะเพราะฉะนั้นนะคะเวลาสุกนะคะเม็ดจะเหลือนิดเดียวแล้วจะเหลือแต่เนื้อนะคะที่ราคาใครอยากได้นกหยิบกดไปที่ตะกร้าแล้วกดสั่งซื้อได้เลยบอกเลยราคานกหยิบแรงมากนะคะ
ไหนบอกว่าขายทุเรียนมีดราม่าไม่มีดราม่าอะไรเลยอะสนุกออกเลิศ
จ้า นะคะ
สนุกอะไม่มีดราม่าอะไรเลยอะโอ้ <coughs> แต่วันหลังแม่ขอฉาบแบบนี้นะเป็นทุเรียนกองอยู่ด้านหลังเต็มๆอะ
ไม่อันนี้มันยังไม่มีทุเรียนเยอะไง
ใช่
ใครจะกดได้เลยนะคะที่ราคาทุเรียนนกหยิบค่ะ2 โลถึง2 โล 5 2 โลถึง2 โล 5นะคะจากราคา659 บาท ใครจะกดได้เลยค่ะใครจะกดได้เลยค่ะจากราคา600เท่าไหร่นะ
600 กว่าบาทใครกดได้เท่าไหร่เอาไปเลยค่ะแต่เราขายอยู่ที่580ใครกดได้เท่าไหร่เอาไปเลยค่ะคุณผู้ชมขานะคะลูกนี้ไซส์ขนาด2
600
619 บาท
โลถึง 2 โลครึ่งค่ะ
ฮะ
เหลือ619 บาท
619 บาท
ใช่เหรอ ลูกค้ากดได้เท่าไหร่กันคะจาก619 บาทกดได้เท่าไหร่กันคะ
สวัสดีทุกคนค่ะสวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีคุณออยคุณเพชรสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าบอกว่าไม่ชิม
อ๋อในช่อง ขึ้น582 บาทเพราะว่า
เลิศ
ตะกร้าที่หนูใส่ลงไปอ่ะ619 บาทค่ะใครจะกดได้เลยจัดส่งฟรีมีเก็บปลายทางใครที่ไม่เคยลองนกหยิบนะแม่นะอร่อยมากนะคะที่ราคาอร่อยมากๆใครจะกดได้เลยนะคะกดได้เลยนะแม่นะยกโชว์หน่อยค่ะจะเป็นลูกไซส์นี้ค่ะนะคะ
ไซส์2โลถึง2โล5นะคะผู้ชมขานี่คือไซส์นี้เลยนะคะสั่งแล้วนะคะ2ตะกร้า 1,180 บาทขอละครั้งค่ะ ขอบคุณลูกเบลล่าลานีนะลูกขอให้อร่อยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ไซส์นี้เลยนะคะ
มาขอบคุณหน่อยฟุก
2 โลถึง 2โลพี่เบลบอกขอบคุณพี่ปุ๊กอะ
พี่เบลใช่ไหม มาเร็วมาขอบคุณพี่เบลหน่อยนะคะ นี่
นี่
ขอบคุณครับ
ขอบคุณคุณเบลล่าลานีนะคะถ้าเกิดอีก2 ลูกก็ได้เลยนะลูกนะ
อ๋อพี่เบลบอกว่าพี่เบลเหมาเลยค่ะ
เลิศ คลิปดมเกงในฟุกตอนนี้ล่อนฟีดไปหมดแล้วค่ะแรงมาก หมอนทองลูกละ100เดี๋ยวรอนะคุณลูกค้าขาเรารอช่องเราเปิดฟีดก่อนนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
เดี๋ยวเราจะย้ายไปที่ช่องอะไรนะ
เพชรชี่เอ็กทุเรียน
ขึ้นไปอะไร
ไม่มันเริ่มขึ้นแล้วมันเริ่มขึ้นแล้ว
บ้านฉันค่ะ
เริ่มขึ้นเลยใช่ไหม
อ๋อเหรอ
ใช่
ใครอยากได้นะแม่นะลูกละ100 บาทหนูมีให้ทั้งหมดนะคะที่ราคา50 ลูกเดี๋ยวรอก่อนนะแม่นะรอก่อนนะคะที่ราคาหนูกำลังขายพวกเบญจพรรณอยู่นะคะ
ปกติทุเรียนบ้านฉันน่ะจะขึ้นสักประมาณ
2,000
สองไม่1 ทุ่ม2 ทุ่ม
ใช่ดู
อ๋อไม่เคยขายกลางวัน
ไม่เคย
ถ้ากลางวันน่ะ
ขายของ
ทุเรียนบ้านฉันน่ะจะคนดูน้อยมากทุกครั้งเลยไม่รู้เป็นอะไร
ค่ะ ไม่ด้วยความที่เราไม่เคยขายตอนเช้าด้วย
เออ
เนี่ยเดี๋ยวเรา
สวัสดีทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนเข้ามาแวะมาเยี่ยมมาชมตะกร้าของเรานะรถเวอร์ค่ะ
แต่ว่าไม่เป็นไร นี่
ยังกดนะคุณลูกค้าอย่างยังเหลืออยู่ไม่กี่ลูกแล้วนะคะกดคุณลูกค้า นี่เลย
ขอวลีหน่อยค่ะแม่
อะไรคะ support หมอนทองทุเรียนบ้านฉันหน่อยได้ไหมคะ
อ่ะเอางี้
เอาไง
ลูกละ100อ่ะเรา
เปิดให้เท่าไหร่
ขายไปก่อนให้5 ลูก
โอเค
หนูเปิดให้5 ลูกนะคะที่นะคะ
อ่ะพิมพ์ชื่อพร้อมราคา
พิมพ์ชื่อพร้อมราคาเราเปิดให้5
แล้วก็
ลูกอะ
เคาะหัวใจให้ถึง100,000
ค่ะขอหัวใจให้ถึง100,000หนูจะเปิดลูกละ100 บาทให้5 ลูกก่อนเนาะ
5 บ้าน
5 บ้านเพราะอะไรทำไมถึงเปิดน้อยบางคนบอกทำไมถึงเปิดน้อย
ให้กับคนที่อยู่ตรงนี้
เกรงใจลูกค้ารอบดึกเขาก็รอ
จัง ที่ราคา คุณอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจกดหัวใจส้มกดติดตามทางร้านด้วยนะคะที่ราคา
ไปค่ะขอแสนใจแล้วเปิดเลย
ต้องบอกนะว่าต้องให้หัวใจส้มด้วยนะไม่งั้นไม่เห็นตะกร้านี้นะแล้วก็กดติดตาม
ใช่ค่ะ อันนี้จะได้ก็ต่อเมื่อคุณนะคะกดหัวใจส้มกดแชร์เท่านั้นนะคะที่ราคาเพราะว่าด้วยความที่เรานะคะที่ราคาล็อกเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
กดติดตาม
ระบบล็อกเอาไว้
ใช่
เนี่ยขึ้นแล้ว คนขึ้นแล้ว
มาค่ะ
คนขึ้นเรื่อยๆแล้ว
มาซื้ออะไรแม่
ซื้อทุเรียนค่ะ
ดีไม่บอกมาซื้อปลาแห้ง
เอาตะกร้าลงก่อนนะ
ซื้อทุเรียนค่ะกดใจนะคะขอใจส้มค่ะขอใจไปสัก100,000เดี๋ยวเราเปิดให้5
เอาตะกร้าลงก่อน
บ้านลูกละ100พร้อมส่งค่ะ
นี่
นี่นะคะเพราะเผลอบางคนกดได้น้อยกว่า100ถูกป่ะพี่แฟมถ้าเขามีโค้ดมีส่วนลดอะไร
ใช่ ใช่มีส่วนลดก็ลดไปอีก ถ้าคุณเก็บส่วนลดที่ราคาด้วยความที่ทุเรียนจันทร์นะคะมันยังไม่ค่อยมีแล้ววันนี้ทุเรียนบ้านฉันมาเปิดวันแรกเพราะฉะนั้นฟีดมันก็จะยังไม่ดันเพราะว่าหนูไม่ได้ขายมันเกือบ3
สั่ง
เดือน4 เดือนนะแม่นะไปกลับไปอยู่บ้านเฉยๆเลยหน้าก็เลยเป็นโอ่งแบบนี้นะคะที่ราคาและที่สำคัญนะคะเราเอาเน็ตไอดอลนะคะที่ราคา เพ
ใช่ค่ะ
ชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะนะคะเจ้าของวลี support พี่อยู่นิวได้ไหมคะ support พี่อยู่นิวเนี่ยได้ไหมคะ
รอค่ะคุณโอ๊ตนี่รออย่างใจจดใจจ่อนะคะคุณโอ๊ตเลิศนะคะ
รอรู้ละ100
รอลูกละ100คุณโอ๊ตน่ารักมาก
ขอบคุณมากมากเลยค่ นะคะ
เป๊ะมากค่ะ
เป๊ะเวอร์
เราไม่อยากขายทุเรียนแบบน่าเบื่อนะคะช่องเราเป็นช่องตอหลดตอแหลขายไปด้วย enjoy ไปด้วยคุยกับลูกค้านะคะเปรียบเสมือนเราเป็นคนในครอบครัวเดียวกันนะคะเพราะฉะนั้นซื้อทุเรียนร้านเรานอกจากจะได้รสชาติทุเรียนที่ดีแล้วราคาถูกแล้ว ความบันเทิง entertain ต้องได้ด้วยใช่ไหมคะแม่
ใช่แม่ไหน หนูเป็นลูกแม่เป็นแม่
สวัสดีคุณฮันเตอร์ค่ะสวัสดีคุณฮันเตอร์ด้วยนะคะ
นะสวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าที่เข้ามาใหม่ด้วยนะคะ สวัสดีทั้ง190ท่านนะคะ
ขอ100,000ใจค่ะ ตอนนี้ไป60,000แล้วนะคะ ขอ
60,000แล้วนะคะ
100,000ใจค่ะ รอน้องฟุกเข้ากล้องค่ะ กดตะกร้าก่อนค่ะ ทุกการกดตะกร้านะคะ หนูรอตั้งแต่ต้นมีนาค่ะเลิศวันนี้หามาสุดๆแล้วนะคะเมื่อวานน้องออยลงสวนลงไร่ลงโอ้ทุกอย่างหามาให้ทุกคนได้ทานกันค่ะ วันนี้มาแล้วนะคะ กดตะกร้ากันด้วยค่ะ สวัสดี190ท่านค่ะ
หนูลงไร่ลงสวนแม่ลงเด็กเอ็นล้วนๆเลยค่ะเที่ยวแบบฉ่ำๆจะตื่นมาได้ไงบอกก่อนสิแม่
เออ เอาเราเป็นดาราเราเป็นมืออาชีพนะคะ ค้าขายเราก็ต้องทำนะคุณผู้ชมค่ะสวัสดีแฟนด้วยนะคะ สวัสดีทุกคนค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีใครที่เข้ามาก่อนสวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปที่ช่องอะไรนะบี
เพชรชี่เอ็กทุเรียนบ้านฉันค่ะ โอเคค่ะ งั้นเราขอปิดระบบเซตฉากก่อนดีไหมคะลูก
เนี่ยเดี๋ยวหนูจะเอาทำไมมันค้างอ่ะ
สวัสดีทุกคนค่ะ
ตรงนี้อ่ะ 5G ละ
โอเคค่ะ
อ้าวทำไมมันมองไม่เห็นอ่ะอ๋อ
กลับมาแล้วค่ะ เด็กเอ็นมาช่วยไหมคะวันนี้ไม่สะดวกค่ะคุณยิมค่ะพี่ยิมรับสักหนึ่งลูกไหมคะวันนี้พี่ยิมจะเอาพันอะไรนะคะ เดี๋ยวรอเลยค่ะ มาแล้วนะคะ สัญญาณมาแล้วค่ะ สัญญาณมาแล้วค่ะ สัญญาณมาแล้วคุณผู้ชมค่ะทุเรียนของเราวันนี้นะคะ เราได้มาทั้งหมด3สายพันธุ์นะคะ มีหมอนทองนะคะ มีหลงลับแลนะคะ แล้วก็นกจิกค่ะ
นกหยิบ
นกหยิกค่ะ <coughs> เต้นรอก่อนนะคะขอแสนใจค่ะ ขอ100,000ใจค่ะคุณผู้ชมค่ะขอ100,000ใจค่ะ โอ้โหเม็ดเล็กลดมาก
นี่
นี่นะคะ <laughs> แล้วเอาลงเลยลูกไม่ต้องรอแล้วไปที่ช่องนู้นเลย
ไปที่ช่องนู้นก่อน